คืนนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาตลอดทั้งวัน ขอให้คุณค่อยๆ วางมันลงทีละนิด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแบกมันทั้งหมดไว้ในหัวใจของคุณ เพราะตอนนี้คือเวลาของคุณ เวลาที่คุณมีสิทธิ์จะพัก เวลาที่คุณมีสิทธิ์จะปล่อยวาง เวลาที่คุณมีสิทธิ์จะไม่ต้องเก่ง และไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คืนนี้ ผมอยากให้คุณค่อยๆ หายใจเข้า ลึกและช้า ให้ลมหายใจแตะหัวใจอย่างแผ่วเบา แล้วปล่อยลมหายใจออกอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด หายใจ เพียงแค่หายใจ พอแล้วสำหรับคืนนี้ คุณทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะมีเรื่องดีหรือเรื่องหนัก ทุกอย่างมันผ่านมาถึงจุดนี้แล้ว และคืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องสู้กับมันอีกต่อไป ให้ความเงียบคืนนี้โอบคุณไว้เบาๆ เหมือนลมอุ่นๆ สัมผัสที่หัวใจ คืนนี้ขอให้คุณค่อยๆ คลายกล้ามเนื้อที่เกร็งมาตลอดทั้งวัน ผ่อนคลายบริเวณหน้าผาก ปล่อยให้ดวงตาได้พัก ปล่อยไหล่ให้ตกลงอย่างเป็นธรรมชาติ ปล่อยลมหายใจให้เป็นอิสระ บางครั้ง การพักผ่อนที่แท้จริง ไม่ใช่การนอน แต่คือการวางของที่ไม่จำเป็นลงก่อน วางความคิด วางความกังวล วางคำพูดที่ยังค้างคา วางปัญหาที่ลากยาวมาจากเมื่อวาน วางสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณไม่ต้องแก้ปัญหาทุกอย่างในคืนนี้ คุณไม่ต้องแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว คืนนี้ขอให้คุณพักจริงๆสักคืน พักทั้งกาย พักทั้งใจ พักความคาดหวัง พักความกลัว พักความสับสนทั้งหมดที่หมุนวน ผมอยากให้คุณรู้ว่า ตอนนี้คุณปลอดภัย คุณอยู่ในพื้นที่ที่สงบ คุณอยู่ในเวลาที่คุณสามารถหยุดคิดเรื่องต่างๆ ได้ อย่างไม่มีความผิด อย่างไม่ต้องรู้สึกผิดกับใคร เพราะนี่คือเวลาพักของหัวใจคุณ ในโลกที่หมุนเร็ว ในวันที่เต็มไปด้วยเสียง คืนนี้ ขอให้ใจของคุณได้อยู่กับความเงียบ ความสงบ และความอ่อนโยนที่คุณคู่ควร ลองหลับตาช้าๆ และนึกถึงแสงอุ่นๆ ที่แตะลงบนหัวใจของคุณ แสงแห่งความผ่อนคลาย แสงแห่งการยอมรับ แสงแห่งการให้อภัยตัวเอง และแสงแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง ความเหนื่อยของวันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณอ่อนแอ แต่บอกว่าคุณพยายามอย่างเต็มที่แล้ว บางทีหัวใจก็ต้องการใครสักคน ที่บอกมันว่า พอแล้วนะวันนี้ วางลงเถอะ พักเถอะ คืนนี้คุณไม่ต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งในทุกคืน ไม่จำเป็นต้องยิ้มทุกวัน ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว คุณยังเป็นมนุษย์ และมนุษย์ก็ต้องพัก ค่อยๆ ให้ลมหายใจนำคุณเข้าสู่ความสงบ หายใจเข้า ให้ความกังวลเบาลง หายใจออก ให้ความเหนื่อยค่อยๆ สลายไป คืนนี้ไม่จำเป็นต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องคิดงาน ไม่ต้องคิดปัญหา ไม่ต้องคิดความผิดพลาด ไม่ต้องคิดคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด คืนนี้ ขอให้คุณอยู่กับตอนนี้ แค่ตอนนี้ เพียงคืนเดียวก็พอแล้ว หากในใจคุณยังมีบางอย่างที่อยากวาง ผมอยากให้คุณทำเหมือนถือก้อนหินหนักๆไว้ในมือ แล้วค่อยๆ ปล่อยมือมันลง วางลง วางให้หมด วางช้าๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบ มันอยู่กับคุณมานานแล้ว ถึงเวลาที่มันจะได้จากคุณไป เพราะหัวใจของคุณไม่ควรต้องแบกอะไรหนักๆตลอดไป คืนนี้ให้ธรรมะ ให้ความเงียบ ให้ความสบาย โอบหัวใจคุณไว้ ไม่มีอะไรต้องเร่ง ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องแก้ไขในคืนนี้ คุณเพียงต้องอยู่กับตัวเอง ในแบบที่อ่อนโยนที่สุดคืนนี้ ขอให้คุณยอมให้หัวใจได้พัก เหมือนวางภาระหนักๆลงบนพื้น แล้วค่อยๆถอยออกมา มองมันจากระยะไกล โดยไม่ต้องรีบแตะต้องมันอีก คุณไม่จำเป็นต้องแก้ทุกอย่างในวันนี้ เพราะบางครั้งคำตอบ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องคิดให้ได้ แต่มันคือสิ่งที่ใจต้องสงบถึงจะเห็น และคืนนี้เรากำลังพาใจของคุณไปสู่ที่ที่สงบกว่า ลึกกว่า อ่อนโยนกว่า ที่ที่คำตอบบางคำจะค่อยๆลอยขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องบังคับ หากยังมีความกังวลหนึ่งเรื่องที่วนกลับเข้ามาในหัว คุณไม่ต้องไล่มันออกไป เพียงแค่รับรู้ว่า อ๋อ ความคิดกำลังลอยมาอีกแล้ว แล้วปล่อยให้มันลอยผ่านไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้าที่ไม่มีเมฆก้อนใด ค้างอยู่ตลอดไป ความคิดมันก็เป็นแบบนั้น มันมา แล้วมันก็ไป แต่เรามักจะไปเก็บมันไว้เอง ทั้งที่จริง มันควรจะปล่อยผ่าน คืนนี้ขอให้คุณก้าวออกมาจากความคิดเหล่านั้น นิดเดียวก็พอ ไม่ต้องเยอะ แค่พอให้ใจได้หายใจอย่างอิสระ ลองรับรู้ร่างกายของคุณอีกครั้ง ไล่จากปลายเท้า ขึ้นมาถึงน่อง ถึงเข่า ถึงต้นขา รู้สึกถึงความอุ่น ความหนัก เหมือนร่างกายกำลังจมลงบนเตียง อย่างปลอดภัย ผ่อนคลายหน้าท้อง ผ่อนคลายหน้าอก ให้การหายใจเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติที่สุด ปล่อยให้ไหล่ตกเบาๆ ปล่อยแขนให้วางตามสบาย ปล่อยมือให้ผ่อนคลาย จนรู้สึกถึงความอุ่นตรงปลายนิ้ว ค่อยๆ ขยับความรู้สึกขึ้นไปถึงลำคอ ถึงท้ายทอย ถึงหนังศีรษะ และสุดท้าย ปล่อยให้ดวงตา เหมือนได้พักจากโลกทั้งใบ ถ้าคุณยังคิดเรื่องเดิมซ้ำๆ ไม่เป็นไรเลย มนุษย์ทุกคนเป็นแบบนั้น บางความคิดมันดัง บางความคิดมันกวนใจ บางความคิดมันพยายามบอกอะไรบางอย่าง แต่คืนนี้คุณไม่ต้องหาความหมายของมัน ปล่อยให้มันอยู่ของมัน เหมือนเสียงที่ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ความเงียบกำลังทำงานของมัน กำลังโอบใจของคุณไว้อย่างเบามาก เบาจนคุณอาจไม่รู้ตัว แต่หัวใจกำลังคลายช้าๆจริงๆ คุณรู้ไหม หัวใจของคนเราไม่ได้ต้องการคำสอนที่ยุ่งยาก ไม่ได้ต้องการธรรมะที่ซับซ้อน หัวใจต้องการเพียง พื้นที่ที่มันได้พัก พื้นที่ที่มันไม่ต้องตื่นตัวตลอดเวลา พื้นที่ที่มันได้เป็นมันเอง โดยไม่ถูกตัดสิน และคืนนี้คือพื้นที่แบบนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าทั้งวันคุณต้องเข้มแข็ง ที่นี่ คุณไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้ ถ้าทั้งวันคุณต้องทำตัวมีเหตุผล ตอนนี้คุณไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ ถ้าคุณร้องไห้ในใจมาหลายวัน คืนนี้ คุณไม่ต้องซ่อนมันอีกต่อไป เพราะคุณกำลังอยู่ในเวลาที่คุณปลอดภัยที่สุด คุณอาจเหนื่อย คุณอาจท้อ คุณอาจกำลังสับสน แต่นั่นไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ มันคือสัญญาณว่าคุณยัง รู้สึก และการที่คุณยังรู้สึก แปลว่าหัวใจคุณยังมีพลัง มันไม่ได้ปิดตาย หัวใจที่เจ็บปวด คือหัวใจที่ยังมีความสามารถจะรัก และหัวใจที่เหนื่อย คือหัวใจที่ยังสู้มาตลอด ให้คุณยกย่องตัวเองเบาๆในคืนนี้ ว่าคุณมาถึงตรงนี้ได้ แม้ผ่านมาอย่างยากลำบาก ค่อยๆหายใจเข้าอีกครั้ง และลองปล่อยออกแบบช้า ราวกับลมหายใจกำลังพาความหนักจากหัวใจไหลออกไปด้วย และรู้ไว้ว่าทุกลมหายใจออก คือการปล่อยวางเล็กๆ ที่กำลังช่วยคุณในคืนนี้ ไม่มีอะไรต้องรีบ ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องไปคิดเพิ่มเติม คืนนี้ทุกอย่างพอแค่นี้ก่อน ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว บนเส้นทางของความเหนื่อย คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่สับสน คุณไม่ได้พยายามอยู่ลำพัง มีคนมากมายบนโลก ที่กำลังหลับตาอย่างหนักหน่วง เหมือนคุณในคืนนี้ บางคนร้องไห้ บางคนเหงา บางคนเจ็บ บางคนหนีไม่พ้นความคิดของตัวเอง แต่ในความเงียบนี้เราทุกคนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือ ความปรารถนาที่จะพัก พักเฉยๆ พักให้หัวใจได้ชุบตัวใหม่ และคุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ โดยไม่ต้องพยายามเลย ผมจะอยู่ตรงนี้ บรรยายให้คุณไปเรื่อยๆ ช้า นิ่งๆ อบอุ่น เหมือนเสียงนี้กำลังนั่งอยู่ข้างๆเตียงของคุณ ในคืนที่คุณต้องการความสงบที่สุด คืนนี้ไม่ต้องหวังว่าจะต้องหลับให้ได้ เพราะยิ่งหวังใจจะยิ่งตื่น คุณแค่ต้องการพักให้ได้ และการพักจะพาหลับมาเอง โดยไม่ต้องฝืน ผมจะพาคุณค่อยๆ ดิ่งลึกลงไป ในความสงบที่อ่อนโยนกว่าเดิม ทีละชั้น อย่างมั่นคง อย่างปลอดภัย ปล่อยให้ความคิดค่อยๆ เงียบลง เหมือนเสียงลมที่แผ่วลงในตอนกลางคืน ปล่อยให้หัวใจค่อยๆ นิ่ง เหมือนน้ำที่หยุดกระเพื่อม เมื่อไม่มีลมพัดผ่าน เพราะในความสงบนั้น คุณจะได้เจอตัวคุณอีกคน คนที่อ่อนโยนกว่า คนที่สบายกว่า คนที่พร้อมยอมรับตัวเองมากกว่า ลองให้ตัวคุณ ค่อยๆ จมลึกลงบนที่นอนอีกนิด เหมือนพื้นรองรับกำลังอุ้มคุณไว้อย่างอ่อนโยน ไม่รีบ ไม่เร่ง รองรับคุณ ทั้งร่างกายและหัวใจ เพราะคืนนี้คุณสมควรได้รับการพักผ่อนอย่างแท้จริง สมควรได้รับพื้นที่ที่คุณไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง ไม่ต้องยิ้มเพื่อใคร ไม่ต้องตอบคำถาม ไม่ต้องฝืนให้ตัวเองดูโอเค คืนนี้คุณแค่ต้องเป็นตัวคุณ แบบที่ไม่มีใครเห็น แบบที่คุณสามารถปล่อยลมหายใจออก ตามจังหวะที่หัวใจต้องการ หัวใจคุณเหนื่อยมามากแล้ว และตอนนี้มันกำลังค่อยๆเบาลงทีละนิด จากคำบรรยายที่แผ่วช้า จากโทนเสียงที่นุ่มลงเรื่อยๆ จากความเงียบระหว่างถ้อยคำที่ค่อยๆ พาคุณไปสู่ความลึกสงบด้านใน ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมา ความผิดหวัง ความเหนื่อยล้า ความกังวลที่ตามมาจนถึงเตียง หรือแม้แต่เรื่องที่คุณไม่รู้จะเริ่มแก้มันยังไง ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องแก้มัน ไม่จำเป็นต้องตัดสินอะไร ไม่จำเป็นต้องหาข้อสรุป เพราะทุกอย่างมีเวลาของมันเอง คืนนี้เป็นเวลาของการปล่อยวาง ไม่ใช่ปล่อยวางแบบบังคับ แต่เป็นการอนุญาตหัวใจ ให้ไม่ต้องคิดเรื่องเดิมซ้ำๆ ที่จะทำให้คุณยิ่งเหนื่อย ค่อยๆ หายใจเข้า อย่างลึกและนุ่ม แล้วปล่อยออก เบาและยาว สังเกตความเบาของหน้าอก สังเกตไหล่ที่เริ่มตกลงไปเอง สังเกตเปลือกตาที่เริ่มหนักขึ้น ไม่ใช่เพราะความง่วงเท่านั้น แต่เพราะคุณกำลังเข้าสู่ โหมดพัก พักจากโลกภายนอก พักจากความคิด พักจากความคาดหวังของตัวเอง และเมื่อคุณพัก หัวใจจะเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆ เหมือนต้นไม้ที่ได้เจอน้ำฝน หลังจากผ่านวันที่แห้งแล้ง หลายครั้ง เรามักคิดว่าการพักคือการหยุดนิ่งเฉยๆ แต่แท้จริง การพักคือการคืนพื้นที่ให้หัวใจ ได้กลับมาเป็นธรรมชาติของมัน หัวใจของคุณไม่ใช่เครื่องจักร มันไม่ควรต้องทำงานทั้งวันทั้งคืน ไม่ควรต้องแก้ปัญหาในเวลานอน ไม่ควรต้องรับมือความกังวล ตอนที่ร่างกายต้องการหลับ คืนนี้ ผมอยากให้คุณทำเพียงแค่อยู่เฉยๆ ให้หัวใจได้เป็นเหมือนน้ำที่นิ่งลงทีละน้อย จนสะท้อนทุกอย่างได้อย่างชัดเจนกว่าเดิม ถ้าความคิดฟุ้งซ่านเข้ามา ไม่ต้องดุ ไม่ต้องไล่ คุณแค่รับรู้ว่า อ๋อ ความคิดมาแล้ว เหมือนคนเดินผ่านหน้าบ้าน คุณเห็นเขา แต่ไม่ได้ชวนเขาเข้ามานั่งในหัวใจ ความคิดก็เหมือนคนผ่านทาง ผ่านมา แล้วก็ไป ไม่จำเป็นต้องจับ ไม่จำเป็นต้องผลัก แค่รับรู้ แล้วปล่อยมันลอยไป เพราะสิ่งที่คุณต้องการคืนนี้ ไม่ใช่การควบคุม แต่คือการยอมให้สิ่งต่างๆ เป็นไปของมันเอง คุณอาจรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตคุณช่างหนัก แต่ผมอยากให้คุณลองมองอีกมุมหนึ่งว่า แม้คุณจะเหนื่อย แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ ยังยืนหยัด ยังผ่านมันมาได้ทุกวัน บางที คุณอาจไม่ให้เครดิตตัวเองมากพอ กับสิ่งที่คุณเผชิญมา กับสิ่งที่คุณแบกไว้ กับสิ่งที่คุณอดทนเงียบๆ มาตลอดทั้งวัน ทั้งคืน คืนนี้ ผมอยากให้คุณยอมรับว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร มันไม่เคยลดคุณค่าในตัวคุณเลย ให้คุณลองนึกถึงตัวเอง ในแบบที่ไม่ได้กดดัน ไม่ต้องทำตัวเก่ง ไม่ต้องตอบสนองความคาดหวังใคร ลองมองตัวเอง เหมือนกำลังมองคนที่คุณรักมากที่สุด และพูดเบาๆว่า วันนี้เหนื่อยมากแล้วนะ พักเถอะ คืนนี้วางทุกอย่างลงก่อน ลองให้ประโยคนี้ นุ่มลงในใจคุณ เหมือนน้ำอุ่นที่ค่อยๆไหลลงทีละหยด ไปยังจุดที่อ่อนล้าที่สุด และชโลมมันให้คลายตัวลง ลมหายใจเข้า คือความอ่อนโยนที่คุณมอบให้ตัวเอง ลมหายใจออก คือความเหนื่อยที่กำลังละลายออกไป คืนนี้ ความสงบไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องหา แต่เป็นสิ่งที่คุณเปิดพื้นที่ให้มันเข้ามา เพราะลึกลงไปในใจ ความสงบมีอยู่แล้ว เพียงแต่อาจถูกบดบังด้วยเสียงชีวิต และตอนนี้เรากำลังทำให้เสียงเหล่านั้นเบาลง จนคุณค่อยๆได้ยินเสียงใจที่แท้จริง เสียงที่บอกว่า คุณปลอดภัย คุณพอแล้ว คุณทำได้ดีแล้ว และคุณสมควรพัก ผมจะอยู่กับคุณ และจะพาใจของคุณไปสู่ความลึกที่สงบกว่าเดิม ใน part ถัดไปและในค่ำคืนนี้ ผมอยากชวนคุณลองฟังเสียงลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง แบบช้าๆ นุ่มๆ เหมือนกำลังโอบกอดหัวใจตัวเองเอาไว้ ให้คุณลองสังเกตว่า ถึงแม้ทั้งวันจะเหนื่อยแค่ไหน แต่ลมหายใจนี้ก็ไม่เคยหายไป ไม่เคยละทิ้งคุณ มันอยู่กับคุณเสมอ คอยค้ำจุนให้คุณยังยืนอยู่ได้ คอยให้โอกาสใหม่ ให้เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน บางครั้งชีวิตคนเรา ก็เหมือนการเดินทางกลางป่าที่มืด บางช่วงก็เจอแสงไฟ บางช่วงก็หลงทาง บางคืนก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยว บางคืนก็สงสัยว่าเราจะผ่านคืนนี้ไปได้จริงๆไหม แต่ผมอยากบอกคุณว่าคุณผ่านมาได้แล้วนับครั้งไม่ถ้วน และคืนนี้คุณก็จะผ่านมันไปได้อีกครั้ง เหมือนคืนก่อนๆในทุกช่วงชีวิตของคุณ ความทุกข์ไม่เคยอยู่ถาวร ความสับสนไม่เคยยืนยาว แม้ความเศร้าจะหนัก แต่สุดท้ายมันก็เบาลง เหมือนเมฆที่ลอยไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรลอยค้างบนฟ้าได้ตลอดไป ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองวางภาระเหล่านั้นลงไว้ก่อน ไม่ต้องคิดแก้ปัญหาทั้งหมดคืนนี้ ไม่ต้องรีบทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในค่ำคืนเดียว ขอแค่คุณอนุญาตให้ตัวเองได้พักบ้าง พักจากความเหนื่อยล้าที่แบกมาทั้งวัน พักจากความคาดหวังของใครหลายคน พักจากความกังวลที่ไล่ตามคุณไม่หยุด พักแม้แต่จากความคิดที่ว่าฉันต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่เป็นไรเลยนะ ถ้าคุณจะอ่อนแอบ้าง ไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณจะร้องไห้ให้ตัวเองฟัง ไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณจะอยากพัก แค่คุณเป็นมนุษย์ก็เพียงพอแล้วที่จะมีความรู้สึกได้ คืนนี้ลองปล่อยตัวเองให้เบาสบาย เหมือนขนนกที่ปล่อยลงบนลมอ่อนๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเกร็ง แค่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันเป็น ให้คุณวางใจไว้บนเตียง ให้หัวใจได้ซ่อมแซมตัวเอง เหมือนต้นไม้ที่พักในความมืด เพื่อเติบโตในตอนเช้า หากวันนี้คุณทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ ผมอยากบอกว่าคุณเก่งมากจริงๆนะ หากมีเรื่องที่ค้างคาใจ ให้คุณบอกตัวเองเบาๆว่า คืนนี้ฉันขอพักก่อน พรุ่งนี้ค่อยคิดใหม่ด้วยหัวใจที่สดกว่าเดิม แล้วค่อยๆ หลับตาลงอย่างนุ่มนวล หายใจเข้า ลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ เหมือนวางความทุกข์ออกไปทีละนิด ทุกลมหายใจออก คือการปล่อย ทุกลมหายใจเข้า คือการเติมพลัง คืนนี้ ไม่ต้องแข็งแรง ไม่ต้องเป็นฮีโร่ ไม่ต้องเป็นคนเก่ง แค่เป็นคุณที่ได้พักก็เพียงพอแล้ว อนุญาตให้ตัวเอง ปล่อยวาง ละวาง และค่อยๆ หลับไปอย่างสงบ ในอ้อมกอดของความสบายใจ ยิ่งคุณคลายตัว ความคิดก็ยิ่งช้าลง ยิ่งคุณวางลง หัวใจก็ยิ่งเบาขึ้น ในความเงียบสงบของค่ำคืนนี้ ขอให้คุณรู้ว่าความสุขไม่หายไปจากชีวิตคุณ มันแค่รอเวลาที่เหมาะสมจะกลับมา เหมือนดวงอาทิตย์ที่แม้จะลับขอบฟ้า แต่ก็ขึ้นใหม่ทุกเช้าเสมอ คุณจะไม่หลงทาง คุณจะไม่โดดเดี่ยว เพราะคุณยังมีตัวคุณเองที่อยู่ข้างใน คอยดูแล คอยปลอบ คอยกอดหัวใจคุณอยู่เสมอ คืนนี้ ให้ใจคุณได้พัก และค่อยๆ หลับอย่างเบาสบาย เหมือนเมฆที่ลอยไปอย่างอิสระ ไร้ความหนักใดๆผูกไว้เลย ผมอยู่ตรงนี้ คอยพูดกับคุณอย่างนุ่มนวล จนกว่าคุณจะค่อยๆ หลับลง ในความสงบที่สุด ที่ใจคุณคู่ควร